ประชาชนต่างก็รอคอยนะครับว่าภายในหนึ่งปี กกต.จะสอยหรือให้ใบแดงกับสสคนใดได้บ้าง เพราะการเลือกตั้งที่ผ่านมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการซื้อเสียงกันอย่างมโหฬาร สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครบรอบหนึ่งปีของการเลือกตั้งทั่วไป เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ การเลือกตั้งครั้งนั้น กกต.ไม่สามารถที่จะ ให้ใบแดงใบเหลืองหรือใบส้ม นักการเมืองคนใดได้เลย หลังจากการเลือกตั้งแล้ว ก็มีกระแสกดดัน ให้มีการเปิดสภาโดยเร็ว กกต.ก็ถือโอกาส ปล่อยผี ผู้ได้รับการเลือกตั้งเป็นสส ทั้งหมด สี่ร้อย เขต รับรองไปทั้งหมด ห้าร้อย คน แล้วก็บอกว่า จะสอย ภายในหนึ่งปี ประชาชนต่างก็รอคอยนะครับว่าภายในหนึ่งปี กกต.จะสอยหรือให้ใบแดงกับสสคนใดได้บ้าง เพราะการเลือกตั้งที่ผ่านมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการซื้อเสียงกันอย่างมโหฬาร ซื้อเสียงกันอย่างแพร่หลาย เปิดเผย ประชาชนรู้กันทั่วประเทศครับ และหวังว่ากกต.จะต้องให้ใบแดง กับสสบ้างไม่มากก็น้อย แต่ว่าจนถึง วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ครบหนึ่งปีพอดี กกต.ให้ใบแดง เพิ่มอีกหนึ่งคนรวมเป็นสองคน นั่นก็คือให้กับสสมุกดาวันเรื่องศรีนินเขตแปดนครศรีธรรมราช กับคุณสุวรรณากุมพิโร สสบึงกาฬ พรรคภูมิใจไทยทั้งสองคนนะครับ นอกนั้นก็ไม่ได้ให้ใครเลยครับ ทั้งๆที่รู้อยู่ว่า สี่ร้อย เขต ซื้อเสียงกันทุกเขต และสสในสภา ไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สสเขตก็ไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ได้มาโดยการซื้อเสียงครับ ถ้าใครจะปฏิเสธ ว่าไม่ได้ซื้อเสียง ผมจะนำสสทั้งสภาไปสาบานกับวัดพระแก้ว ผมเชื่อว่าตายเกือบหมดสภาแล้วครับ แต่ว่ากกต.ไม่สามารถจับคนซื้อเสียงได้เลยครับ ให้ใบแดงสสมุกดาวันในกรณีให้เงินไปจัดเลี้ยง ให้ใบแดงคุณสุวรรณาในกรณีจ่ายเงินสปอนเซอร์ให้กับวัดครับ แต่การซื้อเสียงที่จดชื่อกันเป็นบัญชีหางว่าวเนี่ยแลกกับการซื้อเสียงเสียงละห้าร้อยเสียงละพันเนี่ยจับไม่ได้เลยสักสักเขตเดียวครับ เหมือนกับการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับที่มีการซื้อเสียงกันมากเหมือนกัน กกต.ก็จับคนซื้อเสียงไม่ได้เลยครับ ให้ใบแดงก็คือคุณสุรพลเกียรติชยากรในกรณีที่ใส่ซองถวายพระ กับให้ใบเหลืองคุณกรุงศรีวิไลสุทินเผือก ที่สมุทรปราการพรรคพลังประชารัฐ ที่ให้ลูกน้องไปทำบุญงานศพครับแค่นั้นนะครับ แต่ว่าประเภทที่ ให้หัวคะแนนไปจดชื่อ และเอาชื่อมาแลกกับเงินเสียงละห้าร้อยเสียงละพันเนี่ยจับไม่ได้เลยแม้แต่คนเดียวครับ ซึ่งถือว่าเป็นความล้มเหลวของการจัดการเลือกตั้งของกกต.ชุดนี้เป็นอย่างมากครับ คือถ้ากกต.จัดการเลือกตั้งแบบนี้ ผมคิดว่าไม่ควรมีกกต.ที่ดีกว่าครับ ควรจะคืนอำนาจการจัดการเลือกตั้งไปให้กับกระทรวงมหาดไทย จัดการเลือกตั้งแบบเดิมครับ เพราะการซื้อเสียงเป็นมะเร็งร้ายของการเมืองไทยครับ พรรคการเมือง หลายพรรคพรรคขนาดกลางพรรคขนาดใหญ่ หมดเงินเป็นหลักพันล้านหลายพันล้านรวมไปถึงหมื่นล้าน ให้สสให้ผู้สมัคร ไปลงเลือกตั้ง เขตละแปดสิบล้าน หกสิบล้านสามสิบล้าน หลังจากเลือกตั้งแล้วก็จะเห็นว่าทุกพรรค วิ่งเข้าไปเพื่อที่จะเป็นรัฐบาลให้ได้ เพราะการเป็นรัฐบาลได้กุมอำนาจรัฐได้กุมกระทรวงได้ดูแลงบประมาณ ก็จะเข้าไปถอนทุน ถอนทุนไม่พอ หลังจากนั้นก็จะสะสมทุนเพื่อการเลือกตั้งในโอกาสต่อไปครั้งต่อไปครับ ก็ต้องเรียนนะครับว่ากกต.ไม่สามารถที่จะให้ใบแดง กับสสคนใดได้เลย ตอนนี้สสทุกคน ต่างก็ ดีใจนะครับเพราะครบหนึ่งปีแล้วก็ไม่สามารถที่จะให้ใบแดงกับใครได้ แล้วก็จะมีพฤติกรรมเลียนแบบแบบนี้ในการเลือกตั้งครั้งต่อไป คือซื้อไว้ก่อน แล้วเขาก็ปล่อยผี อย่างน้อยก็เป็นสสหนึ่งปี แล้วก็ถ้าหากว่าจะได้ใบแดงก็มีโอกาสวิ่งเต้น จนหลุดได้ครับก็ดีกว่าแพ้ แพ้ก็ไม่มีโอกาสที่จะทำอะไรได้เลยครับ ผมขอฝากไว้ครับ การเมืองไทยถ้า จะให้ดีกว่านี้กกต.ต้องทำงานให้เข้มแข็งกว่านี้ จับคนซื้อเสียงให้ได้มากกว่านี้ครับ ทั้งที่รู้อยู่ครับว่าซื้อเสียงกันทั้งสภาแต่กกต.จับไม่ได้เลยครับ มันน่าอเนจอนาถใจมาก ผมจึงขอถือโอกาสนี้ในวันครบรอบหนึ่งปีของการเลือกตั้งครับ ไว้อาลัยกับการทำงานของกกต.ชุดนี้ครับ